สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ผมหวังว่าการเผชิญหน้าระหว่างสสพรรคเพื่อไทยบางกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มกับศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีทางผ่อนคลายและจะกลับไปสู่เหตุและผลนะครับ เพราะว่า กติกาประชาธิปไตยจะต้องมีขั้นมีตอน การตรวจสอบโดยองค์กรอิสระก็อยู่ในรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ฉบับ 2540 เป็นต้นมา และเป้าหมายหลักก็คือการที่ไม่ให้นักการเมืองเข้าไปมีอิทธิพล เหนือ สาขาอื่นๆไม่ว่าจะเป็น นิติบัญญัติและตุลาการ ฉะนั้นหากพรรคการเมืองไหนใหญ่เลือกตั้งมามีเสียงส่วนใหญ่แล้วเป็นรัฐบาลคือคุมฝ่ายบริหาร และในสภาก็มีเสียงส่วนใหญ่อยู่ จะต้องมีการตรวจสอบว่าเขาจะไปใช้อิทธิพลนี้กับฝ่ายตุลาการด้วยหรือไม่ การเผชิญหน้าระหว่างศาลรัฐธรรมนูญ กับพรรคเพื่อไทย หรือพรรคเพื่อไทยเผชิญหน้ากับศาลรัฐธรรมนูญนั้น ทำให้เกิดภาพที่น่ากลัวประการหนึ่งครับว่านี่เป็นความพยายามของพรรคการเมืองหรือบางกลุ่มในพรรคการเมืองที่จะมาครอบงำศาลหรือสามารถที่จะกำหนดว่าศาลหรือโครงสร้างตุลาการควรจะเป็นเช่นไร การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ แต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่คนทั่วไปต้องเห็นว่าแก้ไขแล้วจะทำให้เกิดทวงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน เพราะจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับถ้าหากฝ่ายการเมืองสามารถจะคุม ทุกด้านของนิติบัญญัติและ ข้ามมาถึงตุลาการด้วยเพราะว่าท้ายที่สุด การถ่วงดุลคือหัวใจของระบอบประชาธิปไตย การจะใช้กฎหมู่ก็ดีการจะกดดันด้วยวิธีการต่างๆที่ไม่ได้เป็นไปตามทำนองคลองธรรมของกระบวนการประชาธิปไตย จำเป็นต้องยุติครับและจะต้องนั่งมองหาเหตุและผลที่แท้จริงเพราะคนทั้งสังคมกำลังเฝ้ามองว่าใครกำลังกดดันใครใครกำลังเล่นนอกกติกาครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม